สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็เอารถเก๋งอีโคคาร์เข้าใหม่นะครับ เป็นคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นะครับพี่ๆนะ รถคันนี้สวยมากๆ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ครับ TOYOTA YARIS ATIV นะครับนะ หนึ่งจุดสอง Sport ตัวรองท็อปนั่นเองครับคุณลูกค้า เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์โคตรน้อยนะ รายละเอียดเลขไมล์รุ่นย่อยและราคาผมขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย ส่วนสภาพตัวรถ เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยนะครับ ต้องย้ำนะครับ คันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆ รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้น แต่สภาพโคตรสวยนะครับนะ ไปดูตัวรถกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวรถนะครับ ดูกันที่ห้องเครื่องก่อนเลย เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ไอ อี นะครับ ประมาณนั้นเลย เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนสำหรับ Toyota ATIV นะ บอดี้ค่อนข้างใหญ่ๆ เกือบจะเท่า Vios เลย แต่ได้เป็นเครื่อง พันสองร้อย ซึ่งแน่นอนครับ เน้นประหยัด เน้นการใช้งานนะครับ ขับทุกวันนี่โคตรคุ้มเลยนะครับพี่ๆนะ น้ำมันแพงแบบเนี้ย ได้อีโคคาร์ที่รูปร่างค่อนข้างใหญ่นิดนึง และใช้งานทุกวันยังไงก็คุ้มนะครับ สภาพเครื่องนะครับ นี่คือรถที่เพิ่งเข้ามา ดูครับพี่ๆ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ ไม่มีจุดไหนที่เป็นตำหนิเลย รถสภาพสวยมากๆ รถปียี่สิบสองครับพี่ๆ รถปีเดียว จริงๆอ่ะมันไม่ถึงปีด้วยซ้ำแหละ แต่ก็ผมตีให้แบบเลขกลมๆ ก็คือรถปีเดียวประมาณนั้นนะครับพี่ๆนะ ส่วนไฟหน้าตัวรองท็อปนี่ครับ ก็เป็น แอล อี ดี นะครับ แต่ยังไม่มีเลนส์โปรเจคเตอร์หรือไฟตัดหมอกก็ยังไม่มีนะครับ แต่กระจังหน้าทุกอย่างเนี่ยเป็นสีดำ piano black โคตรสวยนะครับพี่ๆ นี่เลย ไฟเลี้ยวก็อยู่ในโคมเดียวกับไฟหน้าเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดานะครับ นี่นะครับสำหรับตัวด้านหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้เลย สีสวยนะครับ สีนี้สีเทาดำเมทัลลิก สีสวยรอบคันเลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง กระจกมองข้างเป็นสีดำ piano black นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ คันนี้มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถสีเทาเมทัลลิก สีเทาดำเมทัลลิกนะครับ ประมาณนั้นเลย ส่วนเลขไมล์ เดี๋ยวผมเปิดสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยดีกว่า นี่นะครับพี่ๆนะ เลขไมล์หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกกิโลเท่านั้นเองนะครับ โคตรน้อยนะ พวงมาลัย multifunction นะครับ แอร์เป็นระบบออโต้ดิจิตอลนะครับ เครื่องเล่นเชื่อมต่อบลูทูธได้ Android Auto ได้ Apple CarPlay ได้นะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ นี่เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ โอเค ใครเปิดวิทยุทิ้งไว้ไม่รู้นะครับนะ รับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ ขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับ มีคนเปิดวิทยุทิ้งไว้นะ ผมก็ลืมปิดนะครับ ส่วนเบาะเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยผ้าตรงกลางนะครับ ก็ ผสมกันไปไม่ร้อนแล้วก็ไม่อมฝุ่นประมาณนั้นนะครับพี่ๆนี่คือสภาพที่รถเพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรกยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นโคตรสวยนะมันมีเลอะตรงเบาะหลังนิดหน่อยนะ ไม่รู้ว่า ไปเลอะโคลนตรงไหนมานิดๆหน่อยๆแค่นี้ครับเดี๋ยวเช็ดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยคันนี้รอตอนมันล้างเสร็จเดี๋ยวผมรีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับพี่ๆใครที่กำลังมองหารถเก๋งอีโคคาร์ใช้งานทุกวันนะครับลองดูคันนี้ได้นะครับไมล์หมื่นสองรถปียี่สิบสองนะครับมาจากเชียงราย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับสำหรับป้ายทะเบียนนะครับดูครับโคตรสวยเลย Yaris ATIV ตำหนิบอกเลยว่าไม่มีคันนี้ครับไม่มีตำหนิเลยสักจุดนะครับพี่ๆนะก็ล้างธรรมดาล้างอาฉีดบิ๊กคินนิ่งก็วางขายได้แล้วนะครับสำหรับคันนี้ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ รถเก๋งอีโคคาร์นะครับ เน้นประหยัดเน้นใช้งานทุกวันซื้อไปคุ้มค่าแน่นอน ซื้อรถคันนี้นะครับได้เหมือนได้รถใหม่เลยนะครับพี่ๆรถปีสองพันยี่สิบสองนะย้ำนะครับ รถปียี่สิบสองไมล์หนึ่งหมื่นสองพันโลนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆ และเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะครับมาทดลองขับกันมาดูรถตัวจริงนะครับพี่ๆและเดี๋ยวเจอกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ